สวัสดีค่ะ วันนี้หลังจากที่ได้หม้อทอดไร้น้ำมันมานะคะ ยังไม่ได้ลองทำนะคะ วันนี้ก็เลยจะทำกุนเชียง เนี่ยค่ะ กุนเชียงก็จะหั่นหนานิดนึงนะคะ ก็จะทำกุนเชียงแค่2ชิ้นนะคะ อันนี้หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมจะใส่นะคะ เดี๋ยวมาลองกันเลยนะคะ ว่าหม้อทอดไร้น้ำมัน ออกมาจะเป็นแบบไหนเนาะ เพราะว่า เป็นคนชอบทานกุนเชียงมากๆ เดี๋ยวมาดูเลยนะคะ ก็ขั้นตอนก็คือเอาหม้อออกมาก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ วางกุนเชียงลงไป นะคะ จะลองที่กุนเชียงก่อนนะคะ ครั้งแรกที่ใช้หม้อตัวนี้นะคะ จะวางในรูปแบบนี้ ค่ะ ก็ใส่ เดี๋ยวจะตั้งเวลานะคะ ตั้งเวลาอยู่ที่ 200 อันนี้ 200 แล้วนะคะ 200 มีปรับไว้ที่ 200 แล้วนะคะ แล้วเวลานะคะ ป้ามี่จะใช้เวลา 10 นาทีนะคะ 10 นาทีนะคะ เราจะทดลองที่ 10 นาทีก่อนนะคะ นี่ค่ะ เครื่องทำงานแล้วนะคะ จะมีเสียงดัง แตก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  ก็จะมีปุ่มไฟสีเขียวนะคะ เดี๋ยวมาลองดูเขียวกับส้ม ค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะ 10 นาที ตอนนี้ตั้งไว้ที่ 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวมารอดูนะคะ อันนี้ไม่ถึง 10 นาทีนะคะ พอดีว่าป้ามี่ได้กลิ่นเนาะ ได้กลิ่นกุนเชียงออกมานะคะ ป้ามี่ก็เลยมาเปิดดู ก็จะอยู่ที่แค่ 5 นาทีนะคะ เนี่ยค่ะ 5 นาทีก็จะได้กุนเชียงแล้วค่ะ กุนเชียงก็จะสุก จริงๆแล้วน่าจะใช้ไฟอ่อนกว่านี้นะคะ ป้ามี่คิดว่าน่าจะใช้ไฟอ่อนอยู่ที่160 องศาก็น่าจะพอนะคะสำหรับการทอดกุนเชียงเนาะ ถ้าเป็นอะไรที่แบบเป็นหมูหรืออะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวค่อยมาลองทำอีกทีนะคะ ค่ะ ผลที่ได้นะคะ ไฟ 200 องศานะคะ แต่ใช้เวลาแค่ 5 นาทีนะคะ ไม่ถึง 10 นะคะ อาจจะไม่ไหม้เกรียมๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ใช้ได้นะคะ ป้ามี่คิดว่าใช้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ